นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มาตลิ ปิตลิวาปิอะโถเชตลัมเชตถัมหิ พาตลิอาจาริเยนะจตุถัมหิเตสุอัสสะสคาละโวติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาพระพรรณนาสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมเพิ่มพูนกุศลบุญราศีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่ขวนขวายใฝ่ใจในการบำเพ็ญกุศลความดี อันเป็นการสร้างพื้นฐานคุณธรรมและจริยธรรมสัมมาปฏิบัติ ตามสมควรแก่เวลาต่อไป ด้วยว่าในโอกาสสมัยวันนี้เป็นวันสงกรานต์ นับเป็นโอกาสอันดีที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะได้ขวนขวายในการกระทำบุญกุศลตามประเพณีนิยม อันประเพณีมหาสงกรานต์นั้น พวกเราชาวไทยได้ประพฤติปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณกาล และแม้ว่าประเพณีวันสงกรานต์นั้นจะมีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลตามเวลาตามยุคสมัยก็ตาม เมื่อวันสงกรานต์มาถึง พุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็จะใส่ใจในการทำบุญเป็นพิเศษ อย่างต่อเนื่องสืบมา ตลอดจนได้สร้างสมบรมคุณงามความดี มีการทำบุญตักบาตรรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้น เพื่อให้เกิดสิริมงคลกับตนเอง และเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับบุพการีชน ตลอดถึงทำการสักการะปูชนียบุคคลทั้งหลาย มีบิดามารดาครูบาอาจารย์เป็นต้น สมควรแก่ฐานะรูปของแต่ละคน ตามที่โบราณอาจารย์ ตามที่โบราณอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติมาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นในโอกาสวันมหาสงกรานต์ได้เวียนมาถึงในวันนี้ มีความหมายและความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่จะขวนขวายในการบำเพ็ญกุศลให้เกิดขึ้นกับตน อันเป็นเบื้องต้นในการทำความดีทุกอย่าง ต่อไปนี้จะชี้แจงแสดงเกี่ยวกับความเป็นมาของวันสงกรานต์ ดังต่อไปนี้ คำว่าสงกรานต์นั้นมักจะมาคู่กับคำว่าตรุษ รวมกันเป็นคำเดียวเรียกกันว่าตรุษสงกรานต์ คำว่าตรุษนั้นแปลว่ายินดี หรือแปลอีกอย่างหนึ่งว่าตัดหรือขาด หมายถึงวันสิ้นปี ในหนึ่งปีที่ผ่านมาชีวิตของเราได้ผ่านพ้นมา โดยความสวัสดี จนล่วงจนมาถึงวันตรุษสงกรานต์ ฉะนั้นการทำบุญในวันสงกรานต์ ก็คือการทำพิธีแสดงความยินดีต่อการมีชีวิตอยู่อย่างสุขสำราญ มีการทำพิธีฉลองรื่นเริงบันเทิงต่างๆ ที่แปลว่าตัดหรือขาดนั้น หมายความว่าในปีเก่าที่ผ่านพ้นมานั้นแล้ว ขาดปี หรือสิ้นไปแล้ว เราจะใช้ชีวิต ด้วยความผาสุกหรือได้ทำผิดพลั้ง ด้วยประการใดๆก็ตาม ในปีใหม่นี้เราจะตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบให้ดีที่สุด ประเพณีตรุษสงกรานต์นี้ ได้มีการสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จนมาถึงสมัยปัจจุบัน ในสมัยก่อนนิยมถือเอาวัน สิ้นเดือนสี่ เป็นวันสุดท้ายของปีเก่า ถือเอาวันที่1ค่ำเดือน5ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ แต่ในปัจจุบันกำหนดถือเอาวันที่1มกราคมเป็นวันปีใหม่ตามสากลนิยม และยังรักษาประเพณีวันตรุษสงกรานต์ไว้ด้วยดี อีกอย่างหนึ่งคำว่าสงกรานต์หมายถึงการย้ายที่หรือการเคลื่อนที่ ได้แก่วันที่พระอาทิตย์โคจรเข้าใกล้ราศีเมษ ถือเป็นจุดเปลี่ยนจุลศักราชจึงเรียกว่าวันสงกรานต์ เมื่อวันสงกรานต์ได้เวียนมาถึงในฐานะเราพุทธศาสนิกชน ควรตั้งจิตคิดประกอบแต่คุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับตนเอง ตลอดจนการแสดงความเคารพนับถือบูชาท่านผู้มีพระคุณ ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองประการหนึ่ง และเพื่อเป็นการตอบแทนผู้ที่มีอุปการะคุณกับเราด้วยอีกประการหนึ่ง ตลอดจนเพื่อทำการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับบุพการีชนประการหนึ่ง ในเรื่องประเพณีวันสงกรานต์นี้ มีนิทานโบราณคดีเป็นเครื่องสาดกว่าในอดีตกาลมีเศรษฐีคนหนึ่ง มีภรรยา แต่ไม่สามารถมีบุตรได้ ปรารถนาที่จะได้บุตร จึงได้ทำการบูชาบวงสรวงต่อรุกขเทวดา ต่อมาไม่นาน ความปรารถนาของเศรษฐีกับภรรยาก็สำเร็จ เมื่อธรรมบาลเทพบุตรมาจุติในครรภ์ของภรรยาเศรษฐี จนมีครรภ์ครบกำหนด จึงได้คลอดออกมาเป็นบุตรชาย เศรษฐีและภรรยาตั้งชื่อว่าธรรมบาลกุมาร ธรรมบาลกุมารนั้นเมื่อเติบใหญ่สามารถเรียนรู้ศิลปะจนจบไตรเพทและสามารถรู้ภาษาสัตว์ต่างๆ แล้วได้เที่ยวบอกมงคลแก่ประชาชน ชาวชมพูทวีป ซึ่งคนส่วนมากเคารพนับถือท้าวมหาพรหมกับท้าวกบิลพรหมเป็นอย่างมาก ความได้ทราบถึงท้าวกบิลพรหมธรรมบาลกุมารมีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือในหมู่มนุษย์ เพราะสามารถบอกมงคลแก่พวกมนุษย์ชมพูทวีปได้ จึงอยากจะทดลองความสามารถของธรรมบาลกุมาร ได้เสด็จลงจากพรหมโลก พร้อมกับผูกปัญหาให้ธรรมบาลกุมาร3ข้อ โดยได้ตั้งสัจจะสัญญาไว้ว่าหากธรรมบาลกุมารสามารถแก้ปัญหาได้ ก็จะตัดศีรษะของตนบูชา แต่ถ้าธรรมบาลกุมารไม่สามารถแก้ปัญหาได้ จะต้องตัดศีรษะของตนเอง บูชาท้าวกบิลพรหมด้วยเช่นกัน ธรรมบาลกุมารก็ตอบตกลงตามนั้น ปัญหาที่ท้าวกบิลพรหมผูกไว้กับธรรมบาลกุมาร ให้แก้คือ 1. เวลาเช้าราศีอยู่ที่ไหน 2. เวลาเที่ยงราศีอยู่ที่ไหน และ 3. เวลาค่ำราศีอยู่ที่ไหน เมื่อธรรมบาลกุมารได้ฟังปัญหาของท้าวกบิลพรหมแล้ว ยังไม่สามารถตอบได้ในเวลานั้น ได้ขอเลื่อนออกไปอีก7วัน ครั้นเวลาล่วงเลยจนมาถึงวันที่6 เหลืออีก1วันก็จะต้องตอบคำถามในปัญหาของท้าวกบิลพรหม ธรรมบาลกุมารปกติเป็นผู้ที่สามารถรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่สามารถตอบ คิดจะตอบคำถาม คิดเสียว่าจะต้องถูกตัดศีรษะอย่างแน่นอน และถ้าจะต้องตายจะไม่ขอตายด้วยอาญาของท้าวกบิลพรหมจะหนีไปตายเอง เมื่อคิดอย่างนั้นแล้วจึงเดินทางเข้าไปในป่าจนกระทั่งถึงต้นตาลต้นหนึ่ง เพราะประกอบด้วยความอ่อนล้าจากการเดินทาง จึงได้นอนพักอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้น ขณะนั้น มีนกอินทรี2ตัว ซึ่งเป็นคู่กันอาศัยทำรังอยู่บนต้นไม้นั้น ในเวลากลางคืนนกอินทรีตัวเมียได้ปรึกษากับนกอินทรีตัวผู้ว่า พรุ่งนี้เราจะไปหากินกันที่ไหน เจ้านกตัวผู้ก็ตอบว่าไม่ต้องหาหรอก เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้กินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร เพราะครบกำหนดที่ธรรมบาลกุมารจะต้องถูกตัดศีรษะ เพราะตอบปัญหาของท้าวกบิลพรหมไม่ได้ นกอินทรีจึงตอบ นกอินทรีจึงถามต่อไปว่าท่านรู้จักคำตอบที่จะแก้ปัญหานั้นไหม นกอินทรีจึงตอบว่าเราสามารถรู้คำตอบนั้นดังนั้น แล้วจึงกล่าวปัญหากับนางนกอินทรีปัญหาข้อแรกคือเวลาเช้าราศีอยู่ที่ไหน นั้นแก้ว่าราศีอยู่ที่หน้าเพราะฉะนั้นคนทั้งหลายจึงจะต้องเอาน้ำล้างหน้า ส่วนปัญหาข้อที่สองเวลาเที่ยงราศีอยู่ที่ไหน นั้นแก้ว่าราศี อยู่ที่หน้าอกคนทั้งหลายจึงจะเอาน้ำหรือแป้งหอม กระแจะลูบที่หน้าอก ปัญหาข้อที่สามเวลาค่ำราศีอยู่ที่ไหน นั้นแก้ว่าเวลา ค่ำราศีอยู่ที่เท้าเพราะฉะนั้นในเวลาก่อนเข้านอนคนทั้งหลายจึงเอาน้ำล้างเท้า ดังนั้นธรรมบาลกุมารด้วยความที่เป็นผู้รอบรู้ในศิลปศาสตร์ทุกอย่าง รวมถึงสามารถได้รับฟังภาษาสัตว์ ได้ยินนกอินทรีผัวเมียปรึกษากันและได้ฟังการแก้ปัญหาของท้าวกบิลพรหมจากนกทั้งสองนั้นก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะไม่ถูกตัดศีรษะเพื่อเป็นการบูชาท้าวกบิลพรหม จึงได้เดินทางกลับคฤหาสน์ของตนครั้น ถึงกำหนดวันที่7ท้าวกบิลพรหมก็เสด็จลงมาฟังคำตอบนั้น ธรรมบาลกุมารก็ได้ตอบคำถามแก้ปัญหาตามที่ได้ฟังมาจากนกอินทรีทั้งสองตัวนั้น ท้าวกบิลพรหมนั้นครั้นได้ฟังคำตอบของธรรมบาลกุมาร แล้วก็ยอมเป็นผู้พ่ายแพ้ต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้ดังนั้นจึงเรียกเทพยดาทั้งเจ็ดเทพธิดาทั้งเจ็ดองค์ ซึ่งเป็นผู้ ปฏิบัติรับใช้พระอินทร์ ที่ชาวโลกสมมติว่าเป็นนางสงกรานต์ มาพร้อมกับเทพบริษัท แล้วตรัสว่า ศีรษะของตนนั้นหากตั้งไว้บนแผ่นดินไฟก็จะลุกไหม้โลกถ้าโยนขึ้นในอากาศฝนก็จะไม่ตกต้องตามฤดูกาล ถ้าทิ้งไว้ในมหาสมุทรน้ำในมหาสมุทรก็จะแห้งขอด ทำให้ธิดาทั้งเจ็ดขอให้นำพานทองมารองรับไว้เถิด ครั้น กล่าวสั่งต่อเทพธิดาอย่างนั้นแล้วก็ตัดศีรษะของตนเองนางทุนสะ ธิดาคนโต ได้นำเอาพานทองมารองรับศีรษะของท้าวกบิลพรหมผู้เป็นบิดา ในการนั้น โลกทั้งสิ้นก็เกิดการโกลาหลยิ่งแต่เมื่อนางทุนสะได้นำพานทองมารองรับศีรษะไว้แล้ว ให้บรรดาเทพบริษัททั้งหลาย แห่ศีรษะเวียนรอบเขาพระสุเมรุ60 นาทีแล้วอัญเชิญไปประดิษฐานที่มณฑปที่เขาไกรลาสเป็นเวลา365 วัน ซึ่งชาวโลกสมมติว่าเท่ากับ1 ปี เรียกว่าวันสงกรานต์ เทพธิดาทั้ง7องค์ผลัดเปลี่ยนกัน เปลี่ยนเทพพาหนะต่างๆมาอัญเชิญพระเศียรของท้าวกบิลพรหม ออกแห่ทำการทักษิณาเวียนรอบเขาพระสุเมรุทุกวาระ1 ปี เสร็จแล้วก็กลับไปยังเทวโลกตามเดิม จากตำนานเรื่องวันสงกรานต์ ดังที่ได้แสดงมาแล้วพุทธบริษัท ผู้ที่มีปัญญาก็จะสามารถเข้าใจถึงหลักธรรมที่สามารถนำไปใช้ปฏิบัติได้ประการหนึ่ง ข้อที่ว่าราศี ข้อที่ว่าตอนเช้าราศีอยู่ที่หน้า คนทั้งหลายจึงจะต้องเอาน้ำล้างหน้านั้นหมายความว่า คนทั้งหลายเมื่อตื่นมาแล้วจะต้องล้างหน้า เพราะตื่นขึ้นมาแล้วไม่ล้างหน้าล้างตาทำให้ผู้คนไม่มีตาสว่าง ใบหน้าหมองเศร้าไม่ผ่องใส อันหนึ่ง ความในข้อนี้ยังหมายถึงปฐมวัย เพราะเป็นปฐมวัย คนทั้งหลายจึงจะต้องศึกษาศิลปวิทยา ซึ่งเป็นเครื่องที่ทำให้หูตาสว่าง เพราะในช่วงปฐมวัย ร่างกายจิตใจและสติปัญญากำลังเจริญเติบโตและพัฒนาขึ้นตามลำดับ สามารถที่จะรับรู้สิ่งต่างๆได้ง่าย สมควรที่จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่อที่จะให้ความรู้ความสามารถ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตลอดจนประกอบกิจการงาน เป็นการสร้างความมั่นคงต่อไป ประการที่2ข้อที่ว่าเวลาเที่ยงราศีอยู่ที่อก คนทั้งหลายจึงจะต้องเอาน้ำเอาแป้งหอม และแป้งหอมกระแจะมาลูบที่หน้าอกนั้น หมายความว่าในเวลากลางวันอากาศมันร้อนอบอ้าวทำให้รู้สึกเหน็ดเหนื่อย จากการทำกิจการงานต่างๆ จึงจะต้องเอาน้ำ มาลูบที่หน้าอกเพื่อคลายความร้อนที่เกิดขึ้นให้เกิดความเย็น ในข้อนี้อีกความหมายหนึ่งคือ มัชฌิมวัย ในมัชฌิมวัย เป็นวัยที่จะต้องขวนขวายทำงานหาทรัพย์สินเงินทองต่างๆ ย่อมต้องประสบกับปัญหาอุปสรรคนานาประการ ต้องมีความสงบใจเยือกเย็นมีสติไม่ประมาทพยายามทำกิจในหน้าที่การงานให้ดีที่สุดเพื่อสร้างหลักประกันให้กับตนเอง ด้วยใจที่หนักแน่นมั่นคง ประการที่3ข้อที่ว่าเวลาค่ำราศีอยู่ที่เท้า ก่อนเข้านอนคนทั้งหลายจึงจะต้องเอาน้ำล้างเท้าก่อน หมายความว่า ในเวลากลางวันนั้นเราได้ทำกิจการงานต่างๆก่อนที่เราจะเข้านอน ก็ให้อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดล้างเท้าเสียก่อนแล้วจึงค่อยหลับนอน อันหนึ่งความในข้อนี้อีกความหมายหนึ่งคือปัจฉิมวัย เพราะวัยนี้เป็นวัยสุดท้ายแห่งชีวิต มีชีวิตอยู่ใกล้ความตายอยู่ทุกขณะ เปรียบเหมือน ไม้ใกล้ฝั่งจะโค่นล้มเพราะลมหรือถูกน้ำแซะดังนั้น เมื่อเราใช้ชีวิตผ่านมาทั้ง ปฐมวัย มัชฌิมวัย และ แล้วปัจฉิมวัยก็สมควรที่จะพักผ่อนชำระจิตใจให้สะอาดหมดจด พยายามขวนขวายสร้างความดี เช่นการทำบุญรักษาศีล การเจริญภาวนา เพื่อให้จิตใจสดใส บำเพ็ญทั้งประโยชน์ส่วนตัวและประโยชน์ส่วนรวมให้บริบูรณ์ที่สุดที่จะทำได้ เพราะฉะนั้น เมื่อถึงเทศกาลวันสงกรานต์มาถึงพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทั้ง พึงขวนขวายบำเพ็ญคุณงามความดีให้บริบูรณ์ ด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ตลอดจนทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้บุพการี ที่ล่วงลับไปแล้ว และทำการสักการะบูชาปูชนียบุคคลที่เคารพนับถือมีบิดามารดาครูบาอาจารย์เป็นต้น ด้วยอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา อามิสบูชาคือการจัดวัตถุสิ่งของที่เป็นเครื่องบริโภคต่างๆ และนำน้ำอบน้ำหอมไปคารวะท่านผู้ใหญ่ที่เป็นที่รักที่เคารพนับถือ พร้อมทั้งถือโอกาสขอพรจากท่านเพื่อเป็นสิริมงคล ส่วนปฏิบัติบูชาคือการน้อมเอาโอวาทคำสั่งสอนของท่าน มาเป็นหลักปฏิบัติในชีวิตเพื่อที่จะ สร้างความเจริญให้กับชีวิต เมื่อได้ทำดังนี้แล้วชื่อว่าเป็นผู้ที่กตัญญูกตเวที เป็นเหตุที่จะใช้ชีวิตประสบความเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญ ตลอดถึงทรัพย์สมบัตินานับประการ ในการนี้ เป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออำนาจแห่ง พระคุณ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลคุณงามความดีที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้ว จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่ปราศจากโรคภัยพยันตรายอุปปันอันตรายทั้งหลาย และเป็นผู้ที่ประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณธรรมสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ประสบ ชอบด้วยธรรมแล้วไซร้ขอให้สิ่ง ทั้งหลายจงสำเร็จสมดังมโนปฏิภาณทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรกับเวลา ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้